กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันอีกคือเก่ากับช่องสาวบัวไล พ้อกับยามเช้าๆ มื้อนี้พี่น้อง พาเด็กๆ มาเลาะให้ยุงกินมื้อนี้ เข้าป่าหาหน่อไม้ หาแถวห้วยแถวฮ่องนี่แหละ พอได้แกงพี่น้องเอ้ย แล้วไฮ่แล้วนาเลย หาอยู่หากิน แต่หาหน่อไม้นะพี่น้องเอ้ย จักสิไปหาหยัง แนวอยู่แนวกินกะ บ่หาหน่อไม้กะบ่มีแนวกิน พาท้าวเจ้ยท้าวกิดมาเลาะห้วยเลาะฮ่องพี่น้องเอ้ย แคมห้วยนะพี่น้อง เขต ตอนนี้อยู่ทางฝั่งห้วยพี่น้องนี่ ห้วยน้ำเต็มเลย มาเลาะหาหน่อไม้ แต่ว่าตอนนี้กะหาหน่อไม้กะมาแต่เห็นแบบมีแต่หม่องเขาเอาเบิดแล้วพี่น้อง มาช้า
เห็นแต่แม่ต่อนี่
แต่แม่ต่อ หาฮังมันจ้ะ
นำ
เขาเอาจนสิเบิดเลย เอามาลำเขาจักสิได้พอแกงหรือบ่พี่น้องเอ้ย รอลุ้นรอชมนำกันเลยพี่น้องเอ้ย ว่าสิได้หลายหรือบ่หน่อไม้กะ หรือสิพอแกงหรือบ่ ตอนนี้ท้าวเจ้ยกำลังกุมเอาหน่อไม้ น้อยๆ นึงดอก แต่ว่ากุมว่าซั่น สิได้หรือบ่ได้ อันกุมเอาหน่อไม้นี่ก็ดี
เป็นก้อนเทือน
ได้สิบ่ขาดบ่
เขย่าลงติ
ครับ เขย่า
ขาดแล้วบ่
ขาดแล้ว
เด้ ตกลงเลยทางโพ ตกมาฟัง เอ้า อันน้อยๆ เหลือเขาเอาดอกพี่น้องเอ้ย กุมเอาว่าซั่น จอมบู บูจนได้พี่น้องเอ้ย หน่อไม้ เหลือเขาเอา เอาอันใหญ่ๆ เบิดแหละ เหลือเท่านี้แหละ ไปพี่น้อง ลุ้นกันไปเรื่อย
ๆ สามหน่อ
พอแล้วพี่น้อง หน่อไม้
หน่อแรก อ่อนตัว
จะเข้าไปหักเอาดู บ่ถึงบ่
บ่ถึงแล้ว
ไป ย่างเข้าไปอีกเฮ้ย จอมบูสิเข้าเอง
มันอยู่ง่าเดียวกันบ่เป็น
ตอนนั้นน่ะเอาเสียมสับเอาเฮ้ย
หักก็ได้ มันต้นอะไรใกล้ๆ เองก็ได้
เอาผ้านี่ ปอกๆ เอา
ใส่ ปอกๆ ก็ใส่หลัง
ตัดตรงอันนั้นนะ เกลียดแกดแกด เออ ลองขอมันครับ ลองเทิง สิได้อยู่บ่เนาะพี่น้อง โอ้ย ดีๆ พี่น้อง สาวเจ้ยเอาบ่ได้ลงมือเอง มันจะส่ำนี่แหละพี่น้อง ไปแกง พอดีแกง บ่ต้องเอาใหญ่
อยู่ลุ่มบ่มี
เพราะว่ามันบ่มีอันใหญ่ให้เอา ก็หาหน่อไม้แถวห้วยน้อยๆ ก็น้อยๆ พี่น้อง อันนี้อันใหญ่คือไปหาอยู่พุ้นดอก ห้วยใหญ่ หาอยู่ห้วยใหญ่ครับ ก็บ่ก็เอาตัวน้อย
ฮะ
เอาอยู่ห้วยใหญ่เอามาบ่ได้ กำลังย่างไป เลาะไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย บ่ค่อยมีกอหน่อไม้ดอกแถวนี้นะพี่น้อง กอนั้นเด้บ่มีบ่
ฮะ
กอ
มันอยู่นี่ เฮ็ดแต่ได้สปายมัน
หักเอาติครับ ตีบ่ครับ ตกเนาะ บ่ก็แล้วละ
นี่ปลายมาเอาบ่ได้
เออ ตีเอา ตีเอา
อันเดียว ตีได้สองอัน
เอาขึ้นมา
มันออกลูก
ออกลูก
เฮ้ย ผู้มันเอาไปได้
อย่า บ่ได้ก็บ่เอา ไปเนาะ ลุ้นกันไปเรื่อยๆ บุเอาพี่น้องเอ้ย หน่อไม้ก็ บุว่าซั่น จะให้เราเจอที่จะสิบุนี่ได้อันนี้ จักลายบุ เอาหน่อไม้ไล่พี่น้อง สิได้แกงหน่อไม้ไล่ เนาะ หน่อไม้ไล่
เรื่องมันไหล
มันไหลได้
มันไหลก็บ่ได้ เอา เลย
วัด
เอา
อายได้ อายสิ
เอาเลย
ทางลงกับข้าเลย เสียงกัน มาไป นี่ว่า
ก็สิขึ้นมาได้พี่น้องเอ้ย มันบ่แม่นห้วย มันต่ำๆ ห้วยสูง มันสิสูง เราไปเอานา ฮอดท่งนายายหกพี่น้องเอ้ย ท่งไฮ่ท่งนายายหก หม่นอย่างเดียวเฮาก็ไปพี่น้อง ลุ้นไปเรื่อยๆ ว่าสิได้พอแกงอยู่บ่มื้อนี้ ใช่ เออ เอาหั่นแหละ ส่ำนั้นก็เอาแล้ว หน่อไม้ไล่มันสิเอาส่ำได้ มาแล้วพี่น้อง เลาะมาเรื่อยๆ หลายกอเติบแต่พี่น้อง แต่มันบ่ค่อยมีหน่อไม้พี่น้อง หักเอา หักเอา นี่เห็นแล้วพี่น้อง หน่อไม้ไล่นะพี่น้อง กอมันน้อยพี่น้อง ก็เลยแบบมันออกบ่หลายพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าก็หาดู แต่นี่มันไกล ไกลเฮือน ไกลบ้านเนาะ ถ้ามันใกล้นี่มันก็สิออกหลายอยู่พี่น้อง เออ
เอามาจัง
เออ เดี๋ยวสิไปสับเอาดอก เจ้าเจยสับเอาพี่น้องเอ้ย
เกือบตก
เกือบตก ไคอยู่ เกือบตก บ่แม่นหน่อไม้ตก
เกือบ
เอามา
เห็นแล้ว เห็นแล้ว
ตื่นแต่ลน ที่แท้หน่อไม้บ่แม่นหยัง ปานมันสิแล่นหน่อไม้นะ
ปานมันสิแล่น
<laughs> ถ่วงมันจะตื่น ถ่วง ถ่วง ถ่วงหน่อไม้พี่น้อง ปานมันสิแล่น
ปานนี้บ่
ใส่หน่อไม้นะ
อันนี้สองหน่อ อันนี้
ใส่ ใส่ บุพี่น้อง พาลุย จอมมุย อากาย น้ำซับมือพี่น้องเอ้ย เฮ้ย ใส่ ใส่
นี่ นี่
สับเอา
นี่
หน่อไม้ไล่พี่น้อง แกง ต้ม แซ่บพี่น้อง แกงหน่อไม้ไล่ มันบ่ขมปานใดพี่น้องเอ้ย ใช่ <laughs> หน่อไม้ไล่ ใช่ เบิ่ง เบิ่ง
นี่นะ
น่ะพี่น้อง สองหน่อ เห็นแต่ปลายมันพี่น้องเอ้ย ถ้าเจอสิเป็นคนเอาพี่น้อง
นี่ตัวนี้กันเลย
เออ เออ
ตัวนี้พอหน่อไม้หลาย
พอหน่อไม้หลายเพราะว่า โปรดที่เห็นหน่อไม้ไล่มันบ่ได้มีหนามพี่น้อง มันเอาง่ายเด้พี่น้องเอ้ย
นี่อะ
หน่อไม้ไล่นี่ แต่ว่าคาย มันบ่มี
มันคาย
บ่มีหนามแต่ว่ามันคายพี่น้องเอ้ย ใบมันคาย คายมันหลายพี่น้อง หน่อไม้ไล่นะ
เป็นหน่อเดียว
ต้นนี้บ่
เด็ดตัวนี้
ชัดนะ ต้นนี้บอกว่า
จุ่มหน่อไม้พี่น้องเอ้ย คันหมดจุ่มนี่ก็คือว่าหมดเลย นี่นั่นนี่ มีบ่แม่น มันน้อย
มันคายมัน
บุ เป็นบุพี่น้อง จอมบุ ไถ
เอาตัวใดก่อน เดี๋ยว
<laughs>
พี่น้องเอ้ย
จับเอาอีก
เอาง่ายได้หน่อไม้ไล่ จับหัก จับหัก หักก็ง่ายครับ มันมีนะ บ่ได้ยากเด้
ตัวนี้ นี่
ตัวนี้ก็มี เจอที่ส้นสับเอา
นี่ นี่ นี่
ตัวน้อยๆ พอดีแกง พอดีแกงเลยพี่น้องเอ้ย แกงแซ่บๆ เลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้นะ
ครบ เอ๊ะ มันแดงครบ
เจ้ย ยุงนั่นนะมึงนะ นี่วางนี่ ยุงกัดหน้ากัดตาพี่น้องเอ้ย
ยุงกัด
เฮ็ดจั่งใดเนาะ บ่มีเงินซื้อกิน บุกป่าหาเห็ด หาหน่อไม้นี่แหละกิน หาก็บ่ได้กินพี่น้องเอ้ย เห็นจั่งใด ซื้อเขาก็บ่แพงพี่น้อง มาน้ำซ้ำปลาแพง เลยเลาะหาหน่อไม้ ไปพี่น้อง ลุ้นกันไปเด้อครับ ใกล้สิได้เมือแล้วพี่น้องเอ้ย
เอ้ย ตัวนี้
พ้ออีกแล้วพี่น้อง เห็นแต่ปลายมัน
หาปลาเทิงก็มีจ้า
เอา เอา
ป๊อมตัวนี้ใหญ่
อ้าว ตัวนี้ก็กูเต็งหักครับ เอา
ตัวนี้ก็มีพี่น้อง
นี่
ไม้ได้อันนี้นะ เจาะไปใกล้พี่น้อง เห็นสัดๆ กันเลย ต้องพ่นพี่น้อง หมดก็หลาย สองไอ้น้อง ปุ่มสับคนละข้างพี่น้องเอ้ย ทางนั้นก็เอา ใส่ นี่แหละพอดีแกงแซ่บพี่น้องเอ้ย
นี่
ตัวนี้เอาตัวนี้
จับ จับเอา
จับ
ต่างกัน
ต่างกัน บูกันทางกันพี่น้อง
ดูวัวกัน
ยังขุดเอาพี่น้อง ยังขุดเอาหน่อไม้ไล่
เอ้า เสียงตก
เอาแน่นี่ เบิ่งมัน
โอ้ย
เอ้า หักแต่เดี๋ยวนี้ ซับ ซับมันเลย ตกหวย ตกหวย
ตกหวยเอาซั่น เอา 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 ลุย ว่ากันลุยพี่น้องเอ้ย
คนตกหวย
เลี้ยงมัน
ตัวมันหัก เฮาหักตัวมัน
ที่ได้ยังมัน
ตัวนี้ดิ เออ ยังดิ
หักเอา จับเอา สองสามอันพี่น้อง พอแกงอยู่ดอก
อยู่ที่กันหน่อไม้เลย เดี๋ยวหน่อไม้ตก
พอแกงอยู่ดอกเนาะมื้อนี้เนาะ
เอ้า แกงเลย กระดัน หน่อไม้กระดัน
แมง
ตกหนอง
อ้าว ตกหนอง แกงขิงดิ เอาดิ เดี๋ยวมันเอา
พี่น้อง หน่อไม้เฮาได้มาแล้ว ไปพี่น้อง สิได้เมือละ ไกลละ เมือคักๆ บัด
ขาย
ไปจับเด้อนะ
บ่ได้จับ
บอกก็เลยว่าจับ หน่อไม้เฮาก็ได้ส่ำนี้แล้วพี่น้องเอ้ย พอได้แกง เอ้า พออยู่บ่แกงนะอันนี้นะ บ่พอดอก
แม่น้ำ
น้ำในน้ำก็มี กินนะ
อื้อหือ คนเต็มเลย
คนเต็ม
โอ้โห พอดีแกงหน่อยๆ พี่น้องเอ้ย พอดีแกงแซ่บๆ
เอาหน่อไม้เนี่ย หน่อไม้หนึ่งเนาะ
พอดี ไป เมือเฮาบัดนี้
โอ้ย
พ้อกกสีดา ลิงกินดอกสีดาจักหน่อยกัน <laughs> ออกมาว่ามาพ้อหมากสีดาพี่น้อง ออกมาแต่ป่า บ่แซ่บ กัดถิ่ม กัดถิ่ม <laughs> บ่แซ่บ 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 หมากสีดานี่แดงหุ่งอยู่พี่น้องเอ้ย บ่แซ่บ บ่แซ่บ จับกัดคู่หมาก กัดแล้ว กัดแล้วละถิ่ม กัดแล้วละถิ่มพี่น้อง เฮ็ดกวนคักเนาะ <laughs> บ่แซ่บ บ่แซ่บ ว่าซั่น กัดถิ่ม กัดถิ่มมาพี่น้องเอ้ย หมากสีดาสุกแดงหุ่งพี่น้องเอ้ย ป๊าดโธ่
ต้มหัว
<laughs> นกมาพ้อหมากสีดาพี่น้องเอ้ย
แซ่บ
หล่นกล้องอยู่พี่น้อง
บ่แซ่บ
ง่ายยายหก <laughs> บ่แซ่บพี่น้อง สังเกตบ่แซ่บ <coughs> กัดกิน กัดกินนะ บ่แซ่บ บ่แซ่บ บ่แซ่บ
บ่แซ่บ
เบิ่งเด้อ หนอนเด้อ
บ่แซ่บ
บ่แซ่บ บ่แซ่บพี่น้อง ส่ำลิงมาพ้อหมากไม้ นี่ล่ะ มาฮอดนี้ก็สมมาพาควรแล้วนะพี่น้องเอ้ย อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ช่องสาวบัวไลเด้อพี่น้อง กำลังใจให้สาวบัวไลเด้อ
สวัสดี
เนาะ พ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ไปแล้วพี่น้อง บ่แซ่บ บ่แซ่บ ไป <laughs> ไปอีหลีพี่น้อง วันนี้บ่แซ่บอีหลีวันนี้ ไปแล้ว สบายดีพี่น้อง